โอเค ก็ สวัสดี นะครับ สวัสดี เจอกันอีกแล้ว เจอกันอีกแล้ว <laughs> วันนี้เรา จะมาเล่นของแรง ถึงแรงมากกัน นะครับ <coughs> ตอนนี้เลยครับ ตอนนี้เรามี บวก7นะครับ บวก7แมนเตา เรา ตีมาสดๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมา บวก8กัน เฮ้ย บอกเลยว่า หนักใจมาก หนักใจจริงๆ ที่จะต้องมา บวกของมูลค่า ตอนนี้น่าจะประมาณ 45 ล้านนะครับ ถ้าเอาไปขายเนี่ย ถ้าเอาไปขายก็ได้แล้วนะ 45 ล้าน <laughs> แต่เราจะขายไหม <laughs> เราก็คงไม่ขายครับ ไม่งั้นเราก็คง ไม่มาทำคลิปอย่างนี้หรอก ใช่ไหม โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นะครับ <coughs> ทีนี้ เนื่องจากของมันมูลค่าเยอะมากเนี่ย ผมคงจะต้อง <coughs> ใช้ตัวช่วยนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้ อยู่ไหนวะ อ๋อ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้อีลูเทพกันนะครับ ซึ่ง เป็น อีลูปลุกเสกนะครับ เพิ่ม <coughs> โอกาสการเจ๊งน้อยลง นะครับผม ทำให้เจ๊งน้อยลง เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราไป บวกกันเลยดีกว่า มา ไม่ต้องเสียเวลานะครับ คนจริงนะครับ สูดหายใจ เข้าออกให้ลึกๆนะครับ เราจะใช้ วิธีเดียวกันกับ บวก9ชูนะครับ รอบที่แล้วนะครับผม โอเค มา จ้องหน้ามันก่อน ทีนี้ พอเราจ้องหน้าเสร็จแล้วใช่ไหม เราจะทำไง เราก็ต้อง มีตัวช่วยนิดหน่อยครับ เราต้องเปิด บท แผ่ส่วนกุศล สักรอบหนึ่งก่อนนะครับผม ติด โอเค ระหว่างนี้เราก็ รำมวยไป วิ่งรอบ NPC นะครับ วิ่งรอบ NPC 3 รอบ วิ่งไป วิ่งไปน้องเอ้ย2 รอบ 3 รอบ 3 รอบ รอบที่4เฮ้ย รอบที่4แล้วนะ รอบที่5รอบที่6รอบที่6เร็ว รอบที่7นะครับ โอเคเอา รอบที่8ครับ รอบที่8แล้วทีนี้ จ้องหน้ามัน ดันมัน ขึ้นลงขึ้นลง ติดแน่นอน ติดแน่นอนไม่ต้องห่วง ทำใจให้สบายนะครับก่อนตี เอาละครับ ดีใจ มา แล้ว จัดเลย มา 1 2 3 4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 มา อีบ้า โอ้ตาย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 หมดแล้ว ลุงนี้วัวไปขายดีกว่า ไอ้บ้าเอ้ย เออ โอ้ตายแล้วตายแล้ว ไอ้คนใจร้าย ไอ้มันปีใหม่แล้วนะ โอเคก็ สลดโอเคครับก็ลาไปก่อนแล้วกัน เลิกแล้วพอแล้วไม่ไหวแล้ว ทำใจไม่ได้แค่นี้แหละบ๊ายบาย